มาแล้วพี่น้อง สวัสดีจ้า เสียงแจ้วๆมาแล้ว <laughs> สวัสดีค่ะพี่น้อง เสียงแจ้วๆมาอีกแล้วพี่น้อง มามื้อนี้วันหยุดเด้อค่ะเด้อ วันหยุด มีเวลาเฮ็ดกับข้าวกิน เฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งเนาะจ้ะเนาะ ส่วนสิได้เฮ็ดคลิปได้ก็ยากยากพี่น้อง <laughs> ตั้งกล้องตั้งหยังส่วนสิแล้ว Bonjour tout le monde, mes amis, hein, français, hein. Venez manger avec moi. <laughs> อย่าพี่น้อง เบิ่งดู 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 มื้อนี้ยายศิริพรเฮ็ดหยัง มาแซ่บนำกันเด้อจ้ะเด้อ มา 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 พุ้นน่ะ ยำ บ่แม่นยำเด้ ลาบหอยเชอรี่พี่น้อง ดูกว่า เป็นถาดจ้ะ งามบ่ มาเด้อ มาเด้อ มาแซ่บนำกันจ้ะพี่น้องจ้า วันหยุดมีเวลาเฮ็ดกับข้าวจักหน่อยเด้อจ้ะเด้อ มื้อนี้ เมื่อวานนี้อัน แกงเห็ด หม้อบักใหญ่หนึ่งพุ้นล่ะ แกงเห็ดเผิ้งเด้อจ้ะเด้อ น่ะ อุ่นกินเนาะค่ะเนาะ พี่น้องจ้า กับข้าวเหนียว <laughs> มื้อนี้นึ่งข้าวเหนียวกล่องบักใหญ่ <laughs> ใส่ถุงพี่น้อง เดี๋ยวมันสิแห้ง เดี๋ยวมันสิติดกล่องเนาะจ้ะเนาะ มาเด้อ กล่องข้าวบักใหญ่จ้า <laughs> มาเด้อ แซ่บๆนำกันเด้อพี่น้อง หาหม่องตั้งบ่ได้ เข้ากล้องบ่ได้จ้ะ เฮ็ดตามที่เฮ็ดได้เนาะพี่น้อง มาเบิ่งเด้อจ้ะเด้อ มาเบิ่งมาแซ่บนำกันเด้อ หยับเข้ามานั่งกินนำกัน เพียผัก เข้ากล้องบ่ได้ เบิ่งสะระแหน่ บ่ได้ปลูกดอก ซื้อมาจ้ะ ซื้อมา ผักเต็มเด้อจ้ะเด้อ ผักเต็มเลย พี่ ผักนะคะ ผักสะระแหน่ กะหล่ำ กินตามที่มีเด้อพี่น้องเด้อ ไป ต้นหอม หัวหอมใหญ่ๆคือกันจ้ะ หัวหอมก็ซื้อมาจากตลาด ตลาดนัด สุดยอดเลยพี่น้อง มาเด้อ ลุยจ้ะ ลุย <laughs> หอยเชอรี่เด้อจ้ะเด้อ แซ่บ ซื้อมาแล้วก็ต้องกินมันบ่ เออ ดู มาเด้อพี่น้อง พี่น้องเก่าพี่น้องใหม่ แซ่บ จะคำบ่ แซ่บๆจ้ะ แกงเห็ดสดฮ้อน แซ่บๆพี่น้อง สดฮ้อนๆ เขาท่า <laughs> เพื่อที่หาหม่องตั้งกล้องได้จนเมื่อย <laughs> เฮ็ดตามที่ได้พี่น้อง แซ่บ ไปซื้อมาแล้วพี่น้อง ซื้อมาก็ต้องให้กินเนาะ มียำผักอันลิ้นฟ้าพร้อมเด้อจ้ะเด้อ แซ่บ บ่ต้องปลูกยากดอก ซื้อกินเอา บ่มีที่ปลูก ยายศิริพรอยู่อพาร์ตเมนต์บ่มีหม่องปลูกผักกินเด้อจ้ะเด้อ ซื้อกินเอา กินไปคือคุยไปคือเก่า น้องโปเสียงก็แซ่บ มาเด้อ มาเด้อ แซ่บๆ กันพี่น้อง ถุงหนึ่งพุ้นล่ะ สะระแหน่งามหลาย ตลาดนัด วันใส่เป็นยา ซดแกงเห็ด แกงหลายพี่น้อง ยายศิริพรแกงหลาย กินได้หลายมื้อจ้ะ บ่ต้องเฮ็ดดุ เสียเวลา ผักฝรั่ง อองดิบ แซ่บ แบบขาวก็มีด้วยพี่น้อง ซื้อมาหลายอย่างจ้ะ ยายศิริพรชอบกินผัก ซื้อมาลุย ซื้อแหลกแจกสะบัด <laughs> มาเด้อ มาเด้อ แซ่บๆนำกันนะ แซ่บพี่น้อง ลาบหอย ลาบหอยเชอรี่บ้านเฮา พอยัง หวาน แซ่บบ่ทั้งคือ ก็แกงเห็ดพี่น้อง แซ่บ เห็ดหลายพี่น้อง กินบ่เบิดดอก ห่อบักใหญ่หนึ่ง แต่เนี่ยงามหลาย พี่น้องจ๋า สิเซาส่ำนี้ละจ้ะ เด้อ เดี๋ยวคลิปมันสิยาว สิกินต่อ จั่งใดก็ขอบคุณทุกคนนะคะเด้อ Merci à tout le monde qui me regarde ma chaîne, d'accord? Mes amis français ขอบคุณทุกคนนะคะเด้อพี่น้องจ๋า อย่าลืมเด้อ ฝากกดไลค์กดซับสไครบ์ให้แน่ค่ะ เป็นกำลังใจให้กันเด้อพี่น้องเพื่อนๆที่รักทุกท่าน ผู้ใดเข้ามารับชมขอมีแต่ความสุขความเจริญเด้อ เด้อจ้าเด้อ แซ่บๆนำกัน ไปเจอกันคลิปหน้าพี่น้องจ้า จักสิไลฟ์สด จักสิเฮ็ดคลิปก็เบิ่งให้แน่เด้อค่ะเด้อ เด้อ ฝากเลี้ยงโคให้นำแน่ <laughs>